Amazfit t rex สอง ทดสอบก่อนส่งกลับนะครับ อันนี้กดปุ่มเปิดเครื่อง เอ่อ เครื่องใส่เคสมาแล้วก็ปุ่มกดยากมากนะครับ เคสทำให้ปุ่มมันกดยากมากเลย แล้วก็ ตัว ตัวเครื่องนะครับ พวกคราบน้ำ พวกความชื้น พวกขี้เกลือนะครับ เต็มเลย อันนี้ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ อย่าโดนน้ำ อย่า เอ่อ เหงื่อเยอะ เหงื่อเยอะเช็ดนะครับ เหงื่อเยอะได้ไม่เป็นไร แต่เช็ดหน่อย เช็ดเช็ด ไม่งั้นมันจะหมักหมมไปเรื่อยๆนะครับ นี่เปิดติดนะครับ เปิดติดชาร์จเข้า ชาร์จให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ปุ่มนะครับ ปุ่มกดได้ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ เคสมันทำให้ปุ่มกดยาก ไม่ต้องใส่เคสครับ หรือไม่ก็ เปลี่ยนเคสใหม่ กดได้นะ อ่ะ ทดสอบปิดเปิดเครื่องนะครับ เมื่อกี้ก็ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องให้ดูแล้วนะครับ แบบกดปุ่มนะครับ ก็เปิดได้ หรือจะลองอีกวิธีหนึ่งก็คือเสียบสายชาร์จ เสียบสายชาร์จก็เปิดเครื่องเหมือนกันนะครับ เสียบกับหัวชาร์จอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เสียบนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวเครื่องก็จะติดขึ้นมาเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องกดปุ่มนะ พวกนาฬิกานะครับ เวลาเสียบสายชาร์จปุ๊บส่วนใหญ่หลายๆรุ่นมันก็จะติดขึ้นมาเองเลยนะครับ อ่ะ รอ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดูแลเรื่องความสะอาด เรื่องคราบน้ำ เรื่องอะไรเรียบร้อย เคสถ้าจะให้ดีก็ไม่ต้องใส่นะครับ เหงื่อเยอะก็เช็ด โดนน้ำก็เช็ด หลีกเลี่ยงน้ำได้ดีที่สุดนะครับ พยายามอย่าโดนน้ำ พยายามอย่าเหงื่อเยอะ เช็ดเหงื่อออก เรียบร้อยนะครับ ปิดเปิดเครื่องได้ ไม่มีปัญหาอะไร โอเคครับ